สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้ว มาพบโมเมขายที่ดิน โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆ ทำเลดีๆ ราคาโดนใจ ให้ทุกท่านได้ชมและได้พิจารณา อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ วันนี้โมเมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงใหญ่ อีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลย เหมาะสำหรับทำบ้านจัดสรรหรือจะแบ่งแปลงขายก็เหมาะค่ะ ที่ดินแปลงนี้ ที่ดินนะคะมีทั้งหมดสองโฉนดนะคะ โฉนดแรก ห้าสิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวา อีกหนึ่งโฉนด สิบเก้า ไร่ สอง งานกับ แปดสิบหก ตารางวาค่ะ รวมสองโฉนดก็เป็น เจ็ดสิบเก้า ไร่กับ สิบแปด ตารางวาค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่พิกัดคลองเจ็ดฝั่งตะวันออก อยู่ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถ้าเริ่มต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็อยู่กมที่หกค่ะ อยู่คืออยู่กมที่หก ทางหลวงปทสามศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ คือถนนตรงนี้ค่ะ ที่ดินของเราจะอยู่ ตรงป้ายบึงบอนสิบพอดีเลยค่ะ เริ่มจากเสาเริ่มจากเสาไฟทางด้านนี้นะคะ ไปถึง ป้ายสีเหลืองๆทางด้านนู้น
Out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit
ที่ดินของเรานะคะ เหมาะมากๆเลยทำบ้านจัดสรร แล้วก็แบ่งแปลงขายคือเหมาะมากๆ หน้ากว้างของแปลงที่ดินก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตร ถ้าสองโฉนดรวมกันค่ะ เดี๋ยวให้กล้อง เดินไปฝั่งทางด้านนู้นข้ามถนนไปค่ะ
Killing the mood, oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way.
ถ้าหน้ากว้าง แปดสิบ เมตรนะคะ ก็จะ เลยเลยไปถึงตรงรถมอเตอร์ไซค์ขับเลยค่ะ แปดสิบ เมตร หน้ากว้างของแปลงที่ดิน ความลึกของแปลงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ถึงคลองแอนด้านท้ายแปลงทางด้านนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมาทางด้านนี้ ให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ
Boy, don't be vexed.
ความลึกก็จะลึก ยาวไปถึงคลองแอน ระหว่างคลอง เจ็ดแล้วก็คลองแปดทางด้านนู้นก็ด้านหลังก็จะมีคลองส่งน้ำค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมาชมที่ดินเดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านชมตั้งแต่ถนนปทสามศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปถึงคลองแอนด้านหลังคลองระหว่างคลองแปดกับคลองเจ็ดค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดิน เดี๋ยวถ้า คลิปต่อไปเดี๋ยวโมเมจะ บินโดรนสูงให้ทุกท่านได้ชม ความ ลึกของแปลงที่ดินแล้วก็บริเวณโดยรอบกันค่ะ อันนี้ก็ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศ ตามนี้ก่อนค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับวัดศรีสโมสรด้วยนะคะ อยู่ทางด้านนู้นค่ะ จะเห็นหลังคาวัดทางด้านนู้นค่ะ ก็อยู่ใกล้กับ วัดศรีสโมสร แล้วก็ด้านหน้าแปลงก็จะอยู่ติดถนนลาดยาง ถนนปทสามศูนย์ศูนย์เจ็ดแบบนี้เลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าก็ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
I have had enough of your loud
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินคลองเจ็ด เจ็ดสิบเก้า ไร่กับ สิบแปด ตารางวา สามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้ หรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขายไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลย ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งอยากให้ลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งค่ะ คิดที่จะซื้อที่ดินให้คิดถึงโมเมขายที่ดินนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ย